เรื่องราวเมียฝรั่ง กว่าจะได้เป็นมาดาม อ้อม สาวนครสวรรค์ เราเจออ้อมที่สถานทูตอเมริกัน ในตอนนั้นเราได้แต่งงานกับสามีชาวอเมริกัน และได้ทำเรื่องเอกสารย้ายที่อยู่ถาวรไปอเมริกา อ้อม สาวอายุประมาณ 22-23 ปี น้องบอกเรียนจบปวส.จากนครสวรรค์ แล้วทำงานแถวบ้าน อ้อมบอกว่าเจอสามีที่พัทยา เราก็ไม่ได้ถามน้องต่อ ไม่ได้ถามว่าน้องทำงานอะไร น้องอ้อมบอกกับเราแค่ว่า เจอกันที่บาร์พี่ หนูไปเที่ยวกับเพื่อน แต่ต่อมาสามีเราเล่าให้ฟังว่า อ้อมทำงานบาร์ที่อีริก อีริกคือสามีของอ้อมนะคะ ไปเที่ยวแล้วเกิดรักชอบพอ จึงมาหาอ้อมได้1 ปี แล้วแต่งงานกับอ้อม อีริกเป็นเจ้าของกิจการอยู่ในเมืองหนึ่งในอเมริกา ให้บริการเกี่ยวกับไฟฟ้า ไม่ได้ใหญ่โตมาก แต่ดูแล้วอีริกเป็นคนมีฐานะพอสมควร งานแต่ง อ้อมหอบรูปพรีเวดดิ้งมาหลายอัลบั้ม รวมถึงรูปถ่ายที่ไปเที่ยวด้วยกัน เพื่อมายืนยันกับเจ้าหน้าที่ตอนสัมภาษณ์ อ้อมเล่าให้ฟังว่า ค่าสินสอดของอ้อมเมื่อ 14-15 ปีที่แล้ว นับจากปัจจุบันนะคะ อ้อมได้ค่าสินสอดเงินสด 500,000 บาท ทองคำรูปพรรณ 10 บาท โฉนดที่ดินสามีซื้อให้1แปลง ณ เวลานั้นราคา 300,000 กว่าบาท แหวนเพชร 1 กะรัต มูลค่าน่าจะ 200,000 กว่าบาท อ้อมเปิดรูปงานแต่งงานให้กับเจ้าหน้าที่สัมภาษณ์ แล้วก็หลักฐานต่างๆ ส่วนเราจูงมือสามีไปจดทะเบียนสมรส ไม่มีงานแต่ง ไม่มีค่าสินสอด ลึกๆ เราก็แอบอิจฉาน้องอ้อมอยู่เหมือนกันนะ เราคิดว่า โอ้โห นี่น้องเขาทำงานบาร์ยังได้ค่าสินสอดเยอะกว่าเราซะอีก ไอ้เราไม่เคยทำงานบาร์ เป็นพนักงานออฟฟิศ มีเงินเดือน เรียนจบปริญญาตรี ไม่เคยแต่งงาน ไม่มีลูกติด แต่เราก็ไม่ได้ค่าสินสอดมากมายอย่างอ้อม ที่เราตัดสินใจแต่งงานกับสามี เพียงแค่ไปจดทะเบียนสมรสเท่านั้น เพราะเราไม่อยากให้สามีมองเราว่าเห็นแก่เงิน หรือดูถูกพ่อแม่เราว่าขายลูกกิน ณ ตอนนั้น สามีบาดเจ็บจากการทำงาน มีเงินเก็บคิดเป็นเงินไทยเหลือเพียงแค่ล้านกว่าบาท เราคิดว่าถ้าเอาเงินล้านกว่าบาทมาจัดงานแต่ง มันก็คงไม่เหลืออะไรให้เราไปเริ่มต้นชีวิตที่อเมริกา พ่อแม่ของเราอาจจะยิ้มหน้าบาน ให้กับชาวบ้านเวลาที่เขามางานแต่งลูก แต่ลึกๆ พ่อแม่ก็คงเป็นห่วงเราอยู่เหมือนกัน ว่าไปอยู่ต่างบ้านต่างเมืองแล้วไม่มีเงินเลย จะอยู่ได้อย่างไร คู่เรากับคู่อ้อม สามีถูกคอกันก็เลยชวนกันไปกินข้าวต่อ แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ ของเรากับน้องอ้อมพร้อมอีเมลไว้ติดต่อกันเมื่อถึงอเมริกา อยากอ่านเรื่องของอ้อมต่อ อยากฟังเรื่องของอ้อมต่อ ก็ติดตามฟังกันตอน 2 นะคะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ